วันนี้นะครับศาสดานักล่าผีของเรานะครับทำการสร้างบททดสอบให้กับผู้เล่น
บททดสอบก็คือ
ครับ
ใหม่ Phasmophobia ครับ
ถ่ายรูปให้เต็มอัลบั้มแต่ต้องเป็นสามดาวทุกรูป
ไปดูซิว่าเขาจะสามารถผ่านบททดสอบ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเริ่มเริ่มจาก skill แรกก่อน skill แรก
อันสุดโหดสุดหินอันนี้ได้หรือไม่ฮะ
skill การทายท้องฟ้ากระเด็นพร้อมกันสองห้องใช่ไหมฮะ
ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วสองตัวนี้ยากพอสมควรด้วยโอเคบททดสอบ
ตัด ยากจัดเลยผมยังฟังไม่ออกเลย
P K I Channel.
Next generation.
ทุกคนอยู่ในอวตารประจำตัวนะฮะ
โอเคผมพร้อมมากครับผม
คุณมีภารกิจอะไรให้กับเด็กใหม่ของเราครับท่านศาสดาทั้งสองเอ้าโอ้โหงี้อ่ะเดี๋ยวก่อนเริ่มเริ่มจาก skill แรกก่อน skill แรก skill การทายท้องฟ้าอ่ะ
skill ทายผีอะ skill ทายผี
อาทีแต่ทำอีกอ่ะ
มองท้องฟ้า
โอ้โห skill ทายผีอันอันอันนี้อันนี้ผมยังผมยังไม่รู้เลยสภาพอากาศ
ท้องฟ้าอย่างเงี้ย
จากความรู้สึกค่ะจากความรู้สึก
ผมเชื่อใครได้บ้างเนี่ย ท้องฟ้าอย่างงี้นะผมผมว่านี่นี่กำลังช่วงน่าจะเป็นช่วงเย็น
ช่วงเย็นเนี่ยช่วงเย็นต้องต้องตัวอะไรฮะ
มียอยักษ์ในชื่อ
<laughs> โยใคร
มีชื่อนะครับ
เดี๋ยวทุกคนทุกคนเราโยนของไว้ข้างหน้านี่เราให้เด็กใหม่หาคนเดียว
เก่งเขา
เป็นบททดสอบฮะพวกคุณเนี่ยพวกคุณก็ได้บททดสอบจาก
ทดสอบ
Angel Wing ก็มีบททดสอบให้นี่คุณ
เดี๋ยวผมจะได้เอ็นเอ็นหลัง
สรุปสรุปแล้วผีผีมีตัวอะไรในชื่อนะ ฮะปกติเนี่ยถ้าเป็นทฤษฎีเก่าอ่ะ
Where are you? Where are you?
มันจะต้องเป็นตัว M เพราะว่า morning ฮะ morning ต้องมีตัว M แต่เนี้ยคือคุณสามารถสร้างใหม่ได้เลย
อันนี้เช้าเหรอ
อันนี้เช้าครับปกติเป็นเป็นยามเช้าอะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่ยามเย็นใช่ไหม
ไม่แต่ว่าผมว่ามันมันเราเราจะเราจะตีความเป็นยามเย็นก็ได้ฮะแล้วแต่การตีความ
จากประสบการณ์ของผมนะสภาพอากาศที่แบบไม่มีอะไรเลยมัน
ครับครับ ครับ
มันเป็นการเคลียร์เคลียร์ weather
Clear weather ตัว C เหรอ
อาจอาจจะเป็นตัว C ใช่
เฮ้ย
เดานะ
เอาเลยฮะตัวอะไร
ยากเลยสิไม่ค่อยมีด้วย
โลโก้
พื้นห้องน้ำ
<laughs> มีตัวเดียวเลยฮะตัว C อ่ะมีตัวเดียวเลย Mimic ฮะ Mimic ใครใครทำอะไรวะ คุณทำอะไรฮะคุณตุงตุงซาฮู เล่นเล่น music box อะมันมันไม่ใช่ของเล่นนะ music box
แม่งเอ้ยแผนแตก ใครมันพกกางเขนขึ้นไปวะ
<laughs> มีโอกาสเป็น Mimic ไหมฮะตานี้ถ้าเขาทายแล้วเป็น Mimic ที่เป็นผีตัวเดียวเลยอ่ะคือเขาผ่านเลยนะเพราะว่าถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากโอกาสที่จะเป็น Mimic
โคเรียวโคเรียวกลับบ้านกลับบ้านโคเรียว
มีอะไรผิดพลาด
โคเรียวก็เหี้ยแล้ว
ไม่มีอะไร
นี่ไง
คือโคเรียวก็
เขาทำนายไว้แล้วตัว C ตัว U ก็คือ C กับหัวไง C กับหัวเป็นตัว U นี่เป็นไปได้
ตอบผิดหนึ่งข้อจำไว้เลยว่าเด็กใหม่ตอบผิดหนึ่งข้อ
ผมว่า
อ่านี่มาไว้นะ
ถ้าหลังเลิกเล่นพี่จะมีบทลงโทษ บทลงโทษก็คือเด็กใหม่ต้องมาพิมพ์หน้าโปรไฟล์ stream พี่ทุกวัน จะต้องเป็นคำชมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หมดห้าวัน
แย่กุญแจ
น่ากลัวน่ากลัว อุ้ยฝนตกอย่างเงี้ย ทำทำนายทำนายผีนะฮะฝนตกอย่างเงี้ยยังไงดีฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะมาค่ะรอบกองไฟค่ะ
ต้องต้องมีตัว R ไหมอย่างเงี้ยนะผมผมว่านะ
อ่ามีตัว R ฮะโอเคตามหลักสูตรเลยอันนี้
เรียบร้อยเด็กใหม่
อวตารเหมือนไม่ต้องเล่นเหมือนก็ได้
เหรอ
อันนี้เป็นบททดสอบนะก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดมีนักฆ่าเนี่ยอยู่ในเกมด้วยเนี่ย คุณจะต้องหลบผียังไงอย่างเมื่อกี้เขาถือกระจกไปฮะแล้วก็เล่นเลยตุ้ม
ทดสอบผม
<laughs> มีตัว R มีตัว R ใช่ไหมมีตัว R
ตกมีตัว
เฮ้ยมีตัว R จริงด้วย เฮ้ย
อยู่ใน
อาจริง
เฮ้ยมีตัว R จริงด้วย
ไอสัตว์
ถือว่าคุณทายได้นะเนี่ย เห็นไหม
ใช่ใช่
ไม่เป๊ะเลย มันถูกอ่ะตานี้ตานี้อ่ะตานี้
โอ้ได้ไงวะ
ตานี้ตานี้อ่ะตานี้ให้
เนี่ยตัว R ตัว T จำไว้ตัว R ตัว T
ครับได้ทั้งสองตัวเลย ตัว R ไม่ R ก็
อ้อตัว R
T
T
ใช่ครับไม่ R ก็ T มีตัว R ฮะถือว่าเข้าเข้าข่ายฮะมีตัว R
ไม่ได้ ตัวนี้พิเศษหน่อยตัวนี้พิเศษหน่อยพิเศษใส่ไข่หน่อยออนเรียวออนเรียวจะต้องดับเทียนกดทุกเล่มแล้วถึงจะเผาอังกฤษ ดับสักเล่มก็ได้เอาแต่ตะกี้ไม่ดับเลย
อ๋อ
โอเคฮะโอเค โมรอยแหละ
ไม่ใช่โมลอยว่ะ
อ้าวเหรอ ตัวอะไร The Twins เหรอ
ใช่ใช่นั่นน่าจะทวินร่างสองมาก ทวินร่างเร็วอ่ะ
อ๋อ แต่ถามว่าวกไกลไหมวกไกลฮะ
ใช่ใช่ใช่ผม
เชี่ยเชี่ย ไม่ทันนะ
อ้าว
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 อย่างเงี้ยเอาคุณทายไว้ก่อนนะคุณทายไว้ก่อนนะจังหวะนี้ผมถือว่าได้คุณได้เรื่องนะโมรอยกับ The Twins นะสองตัวนี้
ผมมีวิธีเช็ค The Twins นะแต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เข้าไปดูอะ
อืม
ผมผมจำได้ว่าตัวมันจะทำให้ของระยะไกลกระเด็น สิบหกเมตรใช่ปะกระเด็นพร้อมกันทำให้เราหาผียากขึ้นอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแบบหมายถึงว่า
ที่ที่จะที่จะทำให้เรางงว่าผีอยู่ห้องไหนกันแน่เออ
กระเด็นพร้อมกันสองห้องใช่ไหมฮะเดี๋ยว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 
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนหลุดออกมาจากประตู แต่คุณลองเปิดไปดู ผมเลือกตามคุณแล้วกันฮะ
พวกเราหมดแล้วดิ
คุณทายถูกนี่ผมว่าคุณก็
พวกเราหมดแล้วดิไม่ผมยังผมผมผมยังไม่มั่นใจว่าเป็นทวินจริงหรือเปล่า
เขาเขาเก่งไว้สองตัวฮะ The Twins กับโมลอย
ผมว่าทวินนะ
อ่ะโอเค Twins นะไปไปดูว่าว่าจะถูกหรือไม่ถ้าถูกนี่ผมว่าคุณเลื่อนขั้นเลยนะโอ้ย
เฮ้ย โอเคโอเคโอเค
และคุณทายถูกผมมี choice ให้เขาเลือกทั้งโมลอยกับ
โอ้เลยโอ้เลย
The Twins แต่เขาเลือกถูกเขาเลือก The Twins ฮะ นี่ฮะยังไงดีฮะเลื่อนขั้น
อะไรแต่ยังไม่ได้ผ่าน
ผ่านผ่านยัง
ดีมาก sense ดีมาก
บททดสอบนี้หรอก
ผ่านยังไหมผ่านยังฮะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
เฮ้ยตอนตอนผมถือตอน
ยัง
โอ้ยงั้น
ตอนผมถือ อี เอ็มเอฟมันมีอันไกลๆขึ้นมาด้วยไง
งั้นก็ไม่ผ่านแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีอันไกลๆขึ้นมาด้วย
ใช่ฮะคือเขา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 
ใช่ใช่ใช่ผมนึกว่ามันน่าจะเป็นเดอะทวิน
เห็นไหมนะเขามีทฤษฎีของเขา
เราไม่ให้นายผ่าน
ยังไม่ผ่านเลย
<laughs>
เอางี้ตานี้ตาสุดท้ายชี้ขาดเลยอ่ะคุณอยากทดสอบอะไรทดสอบเลยนะฮะไปเอาฮะคุณโตโย่ตานี้คุณมีบททดสอบให้เขาไหมหรือไม่มีแล้ว
มีครับมีมีมีเดี๋ยวให้เขาฟังผี ฟังเสียงตีนผีแล้วทายว่าตัวอะไร
โอเคได้ครับอ่ะแล้วแล้วเจ๊ฮะเจ๊มีมีบ้างไหมอ่ะมีบ้างไหม
มีค่ะมี มีมี
อ่ะให้เขาทำเลยโอ้ชัดเจนแล้ว
สามดาวในตา
เริ่มไม่ง่ายเลยดิไปไปไปกลับบ้าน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 ไม่ต้องถ่ายแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
ถ่ายผีให้ได้สามดาว
ง่ายเกินไปนะ เรื่องด้วยตานี้ง่ายเกินไป
เดี๋ยว
นะฮะเรื่องด้วยตานี้ง่ายเกินไปหลักฐานก็ให้ง่ายง่ายเหลือเกิน
แต่แต่จริงๆว่าผมเจอ The Mimic ทีไรผมไม่เคยชนะมันเลยนะ
เตรียมคิดบททดสอบไว้นะฮะ ศาสดาทั้งสองคน นะครับมา โอเคครับอันนี้เป็นบททดสอบสุดท้ายของคุณแล้วนะ ในคลิปนี้คุณจะได้เป็นนักนักล่าผีแบบ มืออาชีพแล้วหลังจากนี้
อ่ะอ่ะอ่ะมีตัว S แต่ผมผมยังไม่รู้ไอไอพระไอพระจันทร์เนี่ยว่ามันว่ามันคืออะไร
อ๋อพระจันทร์คือ
วัดจันทร์
moon ค่ะ เป็นที่อยู่ของเซเลอร์มูน
อ๋อ อ๋อโอเคหลักสูตรไหนครับเนี่ย หลักสูตรไหนครับเนี่ย
บททดสอบก็คือ
ครับ
ถ่ายรูปให้เต็มอัลบั้ม แต่ต้องเป็นสามดาวทุกรูป
อ่า
ต่อให้มันเป็น Wraith มันก็สามารถทำได้แค่คุณมี
อ่า
sense
อือฮะ
การที่จะถ่ายผี Wraith ให้ได้สามดาวทุกรูปนั้น หนึ่ง ถ้ามันเป่าเทียนเราก็ถ่ายเลย สอง มันโยนของเราก็ถ่ายเลย
อ่า
เออ
นี่
นี่นี่เป็นไง
โชว์
ชัดเจนนะ ขมักเขม้นมากฮะตอนนี้ เรียกว่าในรูปอัลบั้มเนี่ยสามดาวทุกรูปเลยนะเขาตั้งใจถ่าย <laughs> ตั้งใจถ่ายกว่าเจ๊อีกนี่โอ้โหเก็บหมดนะตอนนี้ เอ้ยไม่ธรรมดาครับ
อยู่อยู่นี่นี่แก๊กประตูเนี่ยถ่ายได้ ทันปะเนี่ย
ไม่น่าทันละ
โอ้คือ
ไม่ทันละ
ไม่น่าทัน
คือตานี้ไม่มีการบูตไมค์แล้วบอกว่าลบรูปให้หน่อยไม่มีเลยตานี้
ไม้กางเขนก็จะได้เงินเยอะ การถ่ายและได้เงินเยอะที่ที่สุดก็คือถ่ายผี เนี่ย อันเนี้ยมันเนี่ยเนี่ยมันเพิ่งเป่าเนี่ยถ่ายเร็ว ตอนนี้เขาเป็นนักถ่ายผีเกรด
อืม
A
โอ้นี่เกรด A ฮะ
ไม่เป็น A plus
โอ้โห นะครับเป็นเรทนะฮะ โอ้ย
โอ้ รวยรวย
ไม่ธรรมดาฮะบอกเลย
เร
นะฮะ ไม่ธรรมดาฮะ ถือว่าผ่านนะอันนี้คือเจให้ผ่านนะถูกไหมฮะ
ให้ผ่านขวัญใจช่างภาพค่ะ ได้รางวัลขวัญใจช่างภาพ
โอ้ ยพูดเป็นขวัญใจช่างภาพ
เออช่างภาพ
รายงานสถานการณ์กันนะตอนนี้ เขาผ่านบททดสอบของเจแล้วเพราะเขาถ่ายสามดาว
อืม
ทั้งหมดเลย
นี่ไม่ได้มันของผมบททดสอบมันง่ายไปอะดิ
อ่ามีมี
เออเองเอายากๆสักตาดิมา
ต้องรอต้องต้อง ไม่ไม่ไม่ต้องรอตัวที่ต้องฟังเสียงผีอะดิมันสองตัวนี้มันไอ้นี่เกินไป
มามันง่ายไปมัน
เวทกับ Mimic
เนี่ย
มัน
ให้
มันง่าย
ชัดไปอ่ะ
ผ่านไปเลยคืนเนี้ย
อันนี้นี่อ่ะ
ด่านไหนอะ
อันเนี้ย
เนี่ย
ได้
ฟังเสียงผี
ด่านนี้แหละ
เลยได้เลย
อ่ะด่านเนี้ยด่านเนี้ยอ่ะฟังเสียงผีอ่ะจังหวะนี้ อี เอ็ม เอฟ ไฟฮะโอ้โห อ่ะตอบแล้วอ่ะ อ้าวได้ได้ฟังแล้วอ่ะคุณจะได้ฟังแล้วแมตช์นี้แหละ
ไปฟังเสียงตีนผีแล้วแล้วสองตัวนี้ยากพอสมควรด้วยโอเคบททดสอบ
ตัด ยากจัดเลยผมยังฟังไม่ออกเลยเอาตรงๆผมแยกไม่ออก
ประมาณ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลูปให้ผมลูปให้
โอ้โหของผม
แค่ไหมต้องลูป เราไปหลบกันดีกว่าให้เขาฟังเสียง
อ๋อให้ โอเค ได้เลยฮะ สังเกตเสียงตีนผีฮะตึบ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  ตึบ ไปฮะเลิกฮะแล้ว ได้ยินไหมฮะได้ยินเสียงตีนผีไหมฮะเมื่อกี้
เชิญค่ะเด็กใหม่
เชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะเด็กใหม่เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับเลิกเลิกฮะแล้วคือสังเกตไหมฮะเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งวิหนึ่งวิเขาเดินสองก้าวในหนึ่งวิเนี่ยผีเดินสองก้าวหนึ่งวิ
เชิญค่ะ
เออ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 ใช่
ตึกตึกหนึ่งวิตึกตึกหนึ่งวิตึกตึกเห็นไหมฮะเมื่อกี้ ตึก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 
ตัวนี้คืออะไรคะ
ตึกตึกตัวนี้ฮะ
เราเรามีเรามี อี เอ็ม เอฟ กับ Spirit Box เหรอใช่ปะ
ใช่ครับใช่
โอเค
หนึ่งวิเดินสองก้าวตึกตึก
ไม่น่าใช่ Twin ไหม
อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ให้เจ๊ไทยอะตัวอะไรฮะ
เรามีอะไรบ้างนะ กินเนี่ย
อ่าแล้วรอดูฮะมันจะมีจังหวะช้าไหมถ้ามีจังหวะช้าก็อาจจะเป็น The Twin ท่านมาแล้วท่านมาแล้วท่านมาแล้วฟังฮะ
กูเหรอชมมาชมเบิ้งซ้อมเบิ้งซ้อม
เดินปกติครับผมผมพูดเลยนะเดินปกติครับผีตัวนี้เดินปกติมาก แล้วการที่มันเร็วขึ้น มันเก็บ stack ครับผม มันคือสปิริตนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องตัวอื่นเลยมันคือ stack มันเก็บ stack ฮะเมื่อกี้สังเกตไหมฮะผีมันเดินตึกตึกตึกแล้วพอเจ๊ไปวนมันค่อยๆเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆตึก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 มันคือสปิริตฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
Twin เหรอ
คุณฟังแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่าเมื่อกี้อาจอาจจะอาจเมื่อกี้อาจจะไม่รู้เขาไป loop ฮะที่สังเกตว่ามันเก็บ stack เพิ่มขึ้นเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ใช่
loop เขา loop มันเลยตึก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 ไปเรื่อยๆอ่าลองลองวิเคราะห์ดูฮะว่าประมาณไหน
ใช่ ใช่
อ๋อลุย
ใช่มันมันเลยตึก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 อ่ะฮะตัวอะไรฮะ
ว่าว่าว่าแต่ตัวอะไรครับเนี่ย
อ่ายืนยันเลยฮะ เป็นได้ทั้งสปิริตและ The Twin นะฮะ
อืม
คือมีเดินปกติมามันชัดแล้ว
ฟังเสียงไม่ออกใช่ไหมฟังเสียงไม่ออกใช้นี่
อะไร พาราโบลิกอ่ะ
ใช่ฟังเสียงไม่ออกใช้นี่ใช้ใบใบแล้วนะใช้นี่
ไม่เมื่อกี้ผมผม สปิริตดีกว่างั้นสปิริตดีกว่า
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้ใบนะบอกว่าใช้นี่
ไฟแช็กฮะ
ผมมั่นใจสปิริต
อ่า
มั่นใจเขามั่นใจ
ใช้ไฟแช็กเหรอ
เขามั่นใจเขามั่นใจเขามั่นใจ เอ้ย อะไรที่ทำให้คุณคิดเป็นสปิริตนะ
เพราะว่าโอ้เพราะมันวิ่งไวตั้งแต่รอบแรกรอบสองก็วิ่งเท่ากัน
ใช่ครับ
ไม่
มันจะเป็นอะไรก็ช่าง
ใช่
อ๋อหมายถึงว่าความ
อยู่ดีๆไม่
ไอไอไอที่
ไวมัน ความมันความไวมันเท่ากันถูกไหมฮะ
ใช่ไอที่
แล้วเมื่อกี้คือนายโตโย่ก็บอกแล้วว่าถ้าใช้
อ่า
smudge stick เนี่ย จะช่วยคุณได้
สติ๊กโยนไปแล้วจับเวลาสามนาที
<laughs> นี่นี่ไงใบ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เนี่ยแล้วบอกไม่ใบ โอเคฮะสรุปแล้วให้ผ่านไหมฮะ แต่เขาฟังสปิริตได้นะ
เฮ้ย
ไม่ค่ะ
อันนี้ตอนนี้
วันอื่นก็ได้วันอื่น
ผ่านเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
ใช่ใช่ใช่
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
นี้ตอนนี้เป็นเป็นตอนนี้เป็นเด็กเด็กธรรมดาเด็กทั่วไป
อ๋อเด็กทั่วไปนะจะเป็นเด็กใหม่เป็นทั่วไปนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเด็กชำนาญการก็ต่อเมื่อทายถูก ด้วยตัวคนเดียว
อ่า โอ้
อ่า
ยโอเคโอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาจริงๆผมเล่นคนเดียวใน ผมเล่นคนเดียวอินไอ Insanity ก็ชนะนะแต่ว่า
อาจจะกดดันนะอาจจะกดดัน
มันก็เล่นยากอยู่มันมันชนะ
ไก่ก่อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอบหน้ามา จัดอีก แต่ไม่แน่ ผมไม่ มันไม่แน่นะว่าจะเป็นอาจารย์สองท่านนี้ อาจจะเป็นอาจารย์นีโม่หรืออาจารย์ไข่เจียวก็ได้ คุณรอดูเลยนะฮะ
เลื่อนขั้นเลื่อนขั้น
เฮ้ยได้เลย
เจอไหมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ผ่อนครับดีครับบ๊ายบาย
เจอกันครับเจอกันครับ
เอาใจช่วยคุณไก่กรอบกันด้วยนะฮะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ
ช่วยครับจะช่วยจะช่วย
ไออบเอาใจให้ไก่กรอบนะ
ไอ้สปีเขาผ่าน